จะเลือกซื้อประกันภัยอย่างไรให้คุ้มค่าคุ้มราคาไม่มีปัญหาหลังจากที่เราซื้อประกันภัยไป คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมไดหมอประกันภัยครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีนะครับ การเลือกซื้อประกันภัยอย่างไรนะครับ ให้คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะครับ อันดับแรกเลยให้เรา เข้าไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นโดยตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประกันชีวิต ผู้เชี่ยวชาญด้านประกันวินาศภัยนะครับ ไปขอคำปรึกษาเขาขอคำแนะนำจากเขานะครับ เขาจะได้ หาประกันภัยที่เหมาะสมกับ ความเสี่ยงภัยที่เรามีนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเลือกบริษัทประกันภัยนั้นนะครับ ให้เรามาดูที่ ความมั่นคงของทางบริษัทประกันภัยนะครับ ว่ามีทุนจดทะเบียนเยอะไหมนะครับ มีสาขาเยอะหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในส่วนของการบริการเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีวิสัยทัศน์ แล้วก็ใจรักในการบริการไหมนะครับ หรือการรับผิดชอบต่อสัง ต่อสังคมเนี่ยมากน้อยเพียงใด นะครับ ก็จะได้เลือกบริษัทประกันภัยที่มั่นคง แล้วก็มีความรับผิดชอบที่ เวลาเกิดเหตุเกิดเคลมมานะครับ หรือเกิดปัญหากันมาเนี่ยชดเชยค่าสินไหมจะได้มี บริษัทประกันภัยที่เข้ามาดูแลได้ทันท่วงที แล้วก็ไม่ประวิงการจ่ายค่าสินไหม ให้เรานั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อได้บริษัทประกันภัยแล้วนะครับ ให้ขอหลักฐานเอกสารนะครับ หรือหลักฐานการตกลงทำประกันภัยนะครับ หรือใบเสร็จการจ่าย ประกันภัยต่างๆนะครับ หรือในส่วนของการจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยนั้นควรจะจ่ายเข้ากับ บริษัทนายหน้าที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายที่เป็นในนามนิติบุคคล หรือจ่ายเข้ากับทางบริษัทประกันโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็เลือกซื้อประกันภัยที่มีโปรโมชั่นหรือการบริการที่ดีนะครับ แล้วให้คำปรึกษากับเราที่ดีหลังการขายดีๆนะครับ เวลามีปัญหามาก็จะได้มีคนที่คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำเราด้วย นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าทุกครั้งที่มีการจ่ายเงินก็อย่าลืมขอใบเสร็จนะครับ หลังจากนั้นก็ อย่าลืม ขอกรมธรรม์กับทางตัวแทนหรือทางบริษัทประกันภัยเพื่อเป็นหลักฐานในการใช้ในการเรียกร้องค่าสินไหมด้วยนะครับ ส่วนเอกสารที่ใช้ก็มีพวก เอกสารแสดงรายการทรัพย์สินต่างๆ แล้วก็บัตรประชาชนของผู้เอาประกันภัยผู้รับประโยชน์ใบคำขอต่างๆ แล้วแต่ละประเภทของประกันภัยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ในการเลือกซื้อประกันภัยให้คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราเลือกซื้อประกันภัยที่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าประกันภัยเนี่ยมีส่วนช่วยในการที่จะให้เราใช้ชีวิตแบบไม่ต้องกังวลกับความเสี่ยงภัยต่างๆในชีวิต แล้วก็เอาเวลาตรงนั้นเนี่ยไปใช้ได้อีกเยอะนะครับ เอาเวลาไปหาเงิน เอาไปสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นดีกว่านะครับ ให้ประกันภัยมาจัดการให้ดีกว่านะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องประกันภัย หรือว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้อื่นด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับ แล้วก็ ปลอดภัยสำหรับการขับขี่ทุกท่านครับ ขอบคุณครับ